วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ทำได้ตามที่หวังไว้ แล้วก็วันนี้มีพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวมาร่วมยินดีด้วย ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ครั้งแรกนะคะเนี่ย
วันนี้รู้สึกไงครับ
ก็คิดถึงตอนที่สมัยเรียนนะคะ คิดถึงเพื่อนๆค่ะ ประทับใจด้านไหนบ้างเหรอคะก็สภาพแวดล้อมที่นี่ดีค่ะ แล้วก็เพื่อนๆมหาลัยก็น่ารักทุกคน
ครับวันนี้มาก็เห็นน้องๆเนาะมารอบูมครับพี่นึกถึงตอนเราอยู่ปีหนึ่งที่มารอบูมให้พี่ๆครับ ก็ลองนึกไปมันก็ผ่านมาไว <laughs> ตกใจเหมือนกันแป๊บเดียวจบมา3 ปีแล้วครับ
กดไลค์
ค่ะวันนี้เป็นวันที่รอคอยค่ะ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว แล้วก็ ภูมิใจค่ะที่ได้เป็นศิษย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
ค่ะดีใจมากเลยค่ะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆค่ะ ได้เจอเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
แถวบริเวณด้านหน้าหอประชุมศรีวชิรโชตินะคะ
ครับรู้สึกดีใจครับที่ลูกสาวเรียนจบจากที่นี่ครับผมแล้วก็มีความภาคภูมิใจมากครับผม
ก็รู้สึกยินดีอะค่ะ ยินดีที่จบจากสถาบันการศึกษาแห่งนี้อะค่ะ
มีความสุขมากๆครับที่ว่าได้เรียนจบได้ให้ครอบครัวมีหน้ามีตาในแบบอย่างนี้ครับ แบบ มีความภาคภูมิใจด้วยครับ ที่ให้ครอบครัวได้มีวันนี้ครับ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านด้วยนะคะ
ครับขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับ คุณคือช่อกาสลองที่มหาวิทยาลัยภาคภูมิใจครับ
แถวเข้าสู่
PSRU PSRU เย้
วัน
นี้แหละครับที่เป็นวันที่ทำให้ผมให้พ่อแม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวผมเองครับ
เพราะพวกเราคือศิษย์พิบูลเฮ้ เพราะพวกเราคือศิษย์พิบูลเฮ้
ตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจครับดีใจมากๆเลยครับที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ครับมีความภาคภูมิใจมากๆเลยครับที่สร้างให้บัณฑิตนะครับได้จบไปมีงานทำมีหน้าที่การงานที่ดีทำครับ
แล้วตอนนี้ทำงานที่ไหนครับ
เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านกลางพระขาวชัยสิทธิ์ครับถูกปลูกฝังตั้งแต่อาจารย์เลยครับให้ รักในวิชาชีพครูครับแล้วก็สอนให้เรารู้จัก ความเป็นครูมากขึ้นครับให้น้องๆนะครับสู้ๆนะครับตั้งใจนะครับตั้งใจอ่านหนังสือเยอะๆนะครับจะได้เป็นคุณครูครับ
ของเราคือราชภัฏพิบูลสงคราม
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกๆคนนะคะพี่บัณฑิตทุกคนก็คือที่มาเห็นในวันนี้นะคะก็คือ น่ารักสดใสค่ะทุกคนแบบว่าดูดีกันหมดเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับคุณคือความภาคภูมิใจของมหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ